ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถมือสองนะคะ รีวิวการทำงานรถไถมือสองคูโบต้านะคะ มี2คันค่ะ เย็นวันที่ 6 กันยายน 2567 นะคะ L5018 เป็นตัว DT นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ แล้วก็เก็บงานไว้เพิ่งเสร็จนะคะ L5018 DT จดทะเบียนปี 60 นะคะ ตัวรถใบดันดิน แล้วก็มีผานพวงนะคะ หน้ากากกันชนด้านหน้าค่ะ ปี 60 399,000 บาทนะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ เป็น L4708 SP นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 57 นะคะ 389,000 บาทค่ะ ราคาไล่เลี่ยกันนะคะ ทั้งสองคันค่ะ ซึ่งปกติ L50 สเปคนี้แม่ค้าจะขายอยู่ที่ประมาณ 419,000 บาทนะคะ วันนี้มาในราคาเบาๆเลยนะคะ 399,000 บาทค่ะ ส่วนตัว L47 นี้ปี 57 ตัวรถใบดันดินผานพวนนะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่1คู่นะคะ ส่วนยางหน้ามากับเจ้าของเดิมอยู่ที่ 85% ค่ะ เก็บเช็คทำสีไว้พร้อมใช้นะคะ รถเราไม่ได้แตะเรื่องเครื่องนะคะ เราทำแค่เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ 389,000 บาทค่ะ แต่ว่าเราได้ยางหลังใหม่นะคะ แล้วก็ยางหน้าก็คือ 85% ส่วน L50 ยางหลังก็ 80% ได้ แล้วก็ยางหน้าเป็นยางหน้าใหม่1คู่นะคะ 399,000 บาท แต่ว่าหางด้านหลังเขาจะเป็นหางพวงแบบนี้นะคะ
พวกซีลล้อบอกเขายังไม่เคยซ่อมซีล
ตัวนี้เราเก็บทำสีตัวบังโคลน ตัวฝาล่าง แล้วก็ชุดใบดันดิน แล้วก็ชุดคันล่างนะคะ ส่วนตัวนี้ขึ้นมาไม่ได้ทำสี เป็นสีเดิมนะคะ ชุดซีลด้านหน้าก็ยังไม่เคยแกะนะคะ ตัวนี้ปี 60 ค่ะ 399,000 บาทนะคะ 080-414-1669 ค่ะ 085-087-6581 นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ใช้งาน 3,000 ชั่วโมง
เดี๋ยวดูการ ทำงานกันนะคะ ตัว 50 กับ 47 นี้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ แล้วก็เช็ค เช็คเซ็ตเซ็ตเช็คเช็ค ระบบไฟให้มันติดหมดนะคะ ไฟหน้าไฟตาไฟเลี้ยวติดหมดนะคะ พวกแต่ต่างๆค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะคะ ดินหินถมนะคะ ดินหินถมเป็นหิน ผสมดินเหนียวนะคะ อันนี้ก็คือไถไม่ลงนะคะ เราไม่มีพื้นที่ในการ ไถในการรีวิวเลยนะคะ ส่วนมากมันจะได้เป็นงานดันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ใส่หลังคาใหม่ให้นะคะ หากการรีวิวการทำงาน มันพื้นที่เราไม่ให้ยังไงก็กราบขออภัยมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเราเอารถตัวรถมาโชว์เนาะ ค่ะ ช่วงนี้มิจฉาชีพก็เยอะนะคะ ทาง Facebook ของแม่ค้าว.เจริญแทรกเตอร์ก็มีมิจฉาชีพนะคะ ไปตั้งชื่อเพจ เป็นชื่อเดียวกันกับแม่ค้าเลยนะคะ เป็นชื่อเดียวกันกับ ชื่อเฟซที่แม่ค้าลงขายสินค้าเลยนะคะ รูปโปรไฟล์ต่างๆ รูปหน้าปกต่างๆ เบอร์โทร คือเขาเอาไปหมดนะคะ เขาเอาไปอัปเดตในเพจของเขาหมดนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมเขายังเอาเบอร์โทรเอาอะไรเราเก็บไว้ ซึ่ง อย่างคัน L50 เราลงขายอยู่ที่ 399,000 บาท เขาก็อาจจะไปแก้ไขเป็น 250,000 อย่างนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียด ลงไว้เหมือนเดิม แต่ว่า จะเป็นให้ทักแชทนะคะ คือถ้าคนที่เขาเห็นในหน้าเฟซปลอม ในหน้าเพจปลอมน่ะ เขาก็จะทักแชท มันก็สะดวกสบายนะเนาะ คนเขาจะไม่ค่อยโทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ ยังไงก็ท่านไหนสนใจรถไถมือสองก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าเลยนะคะ สายตรงให้แม่ค้าเลยนะ ค่ะแม่ค้ารีวิวเอง ขายเองนะคะ ค่ะเพลาปั่น PTO ทำงานปกตินะคะ พวกช่วงท้ายนี่ก็คือมาจากศูนย์เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขายังไม่มีการเปลี่ยนนะ สวยๆค่ะ คันนี้ ตัวปอก เขาไม่เคยใช้เหรอ
ใช้ไม่เยอะ
ใช้แต่ว่าใช้ไม่เยอะนะคะ
ยังไม่สุด
มันดึงไม่ออกเลย
พวกนี้หูก็ยังไม่ขาดเห็นไหมนะ
ค่ะดูหูนะ
หูสองข้างรถดีรถดีรถสวย ซีลไม่เคยแกะซ่อมซีล
ค่ะ พวกหูโซ่ข้าง ถ้ารถมันใช้งานแบบ ทุลักทุเลอะไรอย่างเงี้ยหูเขาจะสึกนะคะ
ทุกอย่างก็เดิมมากับโรงงาน
แล้วก็พวกหู มันก็จะหลวมหมดนะคะ พวกหูตรงเนี้ยมันก็จะหลวมแต่ตรงเนี้ยคือมันยังไม่หลวม
ยังไม่รวมแน่น
มันยังแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ยางหลังนี่มาจากเจ้าของเดิมเลยนะ 80-85% เนี่ย มาจากเจ้าของเดิมเลยนะ
บอกชื่ออยู่
ของศูนย์นะคะ
ดอกก็ศูนย์ซ้ำรถดอกใหม่
ค่ะปค59 9524 อุดรธานีค่ะ L5018 นะคะ ระบบหม้อน้ำปกติค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ ชุดก๊อกโซล่าต่างๆ แป๊บดูแป๊บนะคะ หากรถมันขี้เหร่แป๊บมันจะ ดำแล้วก็เป็นสนิมนะคะ อันนี้คือแป๊บ เนี่ยค่ะ ดูช่วงใต้ท้องนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะ สีเดิมหมดนะ ค่ะ อันนี้คือรถสวยนะคะ ดูรถสวยดูไม่ยากนะ
ยังไม่เคยแกะซ่อม
ค่ะนี่ยังไม่เคยแกะเลยนะคะ ชุดล้อหน้า
ล้อแน่นๆยางหน้า
ลูกปืนแน่น แต่ว่าใส่ยางหน้าให้ใหม่ค่ะ
ยางหน้าเดิมก็ประมาณยังเหลืออยู่ 70%
ค่ะ 0804141669 ค่ะ 0850876581 นะคะ แล้วก็มาต่อที่ L4708 SP ค่ะ ปี 57 นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนยางหน้า 85% ยางหลังเราใส่ให้ใหม่นะคะ คู่หนึ่งก็ 9 2 18 คู่หนึ่ง 19,000 นะคะ เส้นละ 9,500 บาทค่ะ ของซุปเปอร์สโตร ผานก็เต็มๆนะคะ เป็นผานมือสองใบเต็มๆค่ะ 2 4 5 5 ใบนะคะ ค่ะชุดไฟหน้าไฟตาไฟเลี้ยวติดหมดนะคะ แต่ยังไม่ทันได้ต่อ แล้วก็หน้าร้านของเราฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ค่ะที่เซิร์ชมาเจอคลิปของเราค่ะ ร้านของเราก็ค้าขายมา5 ปีเต็มแล้วนะคะ5 ปีกว่าๆค่ะเพิ่งเจอโจรที่มา ทำเพจ หลอกนะคะเขาจะให้ เราอะ โอนเงิน มาก่อนเพื่อที่จะดูรถนะคะซึ่งร้านจริงน่ะลูกค้าเข้ามาดูรถได้ตลอดเลยนะไม่ได้ให้โอนมาก่อนนะคะ เว้นซื้อขายกันเสร็จแล้วคือคุยสัญญาอะไรเสร็จหมดแล้วลูกค้าถึงโอนมามัดจำแล้วแม่ค้าก็เอารถไปส่งให้นะคะคือคุยรายละเอียดกันเสร็จแล้วไม่ว่าจะหน้าร้านหรือออนไลน์นะคะลูกค้าออนไลน์ก็สามารถที่จะตรวจสอบเรา คือราคารถก็เป็นราคารถจริงแบบนี้นะคะ389,000 บาทไม่ใช่ว่าไปซื้ออยู่200,000 กว่าอย่างนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่นะ หรือว่าก็แอดไลน์ค้นหาเบอร์โทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะ ค่ะคุยละเอียดต่างๆนานานะคะถ้าจะจบออนไลน์ค่ะก็ต้องโอนมามัดจำเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าจบหน้าร้านลูกค้าจะเข้ามาดูรถจะมาถึงร้านอย่างเงี้ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเรียกเก็บก่อนนะคะ ทุกร้านตอนนี้คือโดนปลอมเพจปลอมชื่อร้านออกไปเยอะมากๆนะคะอย่างพวกแท็กเตอร์ภูเขียว ลุงโลดแท็กเตอร์ค่ะนับแท็กเตอร์ ว.เจริญแท็กเตอร์ KS แท็กเตอร์พวกร้านใหญ่ๆร้านดังๆนะคะจะเจอแทบจะทุกร้านซึ่ง ลูกค้าให้ตรวจสอบดีๆคุณซื้อในราคาถูกๆอันนี้คือโจรแท้ๆนะคะ มันจะทิ้งเบอร์โทรทางร้านจริงก็ช่างมันคือราคามันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะอย่างนี้ยังไงก็ฝากให้คิด ฝากให้พิจารณาด้วยนะคะอย่าเห็นแก่ของถูกนะคะของถูกไม่มีในโลกนะคะบอกไว้เลยนะคะของถูกไม่มีในโลกค่ะ ตัวแกนเป่า PTO ถ้าเห็นแบบนี้คือสึกเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่ว่ามันเป็นจาระบีหุ้มอยู่นะคะ ซึ่งมันแห้ง มันก็เลยดูเหมือนมันไม่เห็นร่องเนาะค่ะเพลา PTO ปั่นทำงานปกตินะคะ ค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ รถคันนี้ก็สวยๆนะคะ เครื่องยนต์4สูบ ค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องไม่มีอายค่ะ
พวกล้อไม่
ค่ะ
ล้อแน่นนะ
พวกล้อนี่ลูกปืน
ลูกหมากล้อแน่น
แน่นนะคะ ลูกปืนลูกหมากแน่นค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
สีพวกสีเครื่องสีแดง
0804141669 ค่ะ 0850876581 นะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงครึ่งค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ หน้าร้านก็มี L4018SP 40DT 34 DT 50 SP 50 DT มีฟอร์ด 6610 ฟอร์ด 6600 มีรถเกี่ยวข้าว DC 60 มี 47 SP สองคัน มีอะไรอีกล่ะ มีเครื่องอัดฟางนะคะ แวะเข้ามาหาเรามาคุยกับเราที่หน้าร้านได้เลยนะคะ กราบสวัสดีทุกท่านที่รับชมคลิปของเราจนนาทีสุดท้ายนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นเฮียเจ้าของร้านนะคะ เจ๊กับเฮียก็รีวิวกันเองขายสินค้าเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีโจรขายช่วยนิดนึงค่ะ <laughs> ให้หัวซะดอกค่ะเทิงอยากหัวเทิงอยากไห้ค่ะบ่เคยพบเคยพ้อค่ะมาปลอมเป็นเฮาได้คักแน่เนาะค่ะ <laughs> ค่ะจั่งใดก็มาเบิ่งรถไถอยู่หน้าร้านของเฮาเลยเด้อค่ะ เพื่อความชัวร์ของยุคกระแสใหม่ๆนี่เนาะค่ะ ของโลกออนไลน์โลกโซเชียลค่ะ ที่มันการปลอมแปลงค่ะ การอ้างอิงต่างๆเนาะค่ะ แต่ใดๆทั้งนั้นก็คือรถมือสองรถคูโบต้าหรือรถยี่ห้ออื่น มันมีราคาตลาดที่ร้านขายจริง เขาจะขายในราคาในเรทเดียวกันเด้อค่ะ 300,000 400,000 ราคามันก็จะบ่ทิ้งกัน มันทิ้งกันแต่ละร้านก็อยู่ประมาณ2 ถึง 3 หมื่นบวกลบเนาะค่ะ รถสวยรถบ่สวยเนาะค่ะ แต่คันมันหายไปเป็นแสน200,000ถึกๆนั่นโจร100%ค่ะ แม้นมันจะอ้างอิงมาจั่งใดก็ตามค่ะ คือโจร100%ให้พึงระวังไว้ตรงนี้ก็พอเด้อค่ะ คืออย่าเห็นแก่ของถูกเนาะค่ะ กราบสวัสดีค่ะ